ไอคอนมัลติมีเดียวันนี้ขอนำเสนอ Cooler Master Calibre R3 เก้าอี้ gaming ที่คนไม่ใช่เกมเมอร์ก็ใช้ได้ ออกแบบมาเพื่อรับน้ำหนักได้สูงสุดถึง 150 กิโลกรัม สามารถปรับได้ตามสรีระของร่างกายตามความต้องการของผู้ใช้งาน เพื่อช่วยลดปัญหาออฟฟิศซินโดรมทำให้หลังไม่ค่อมบุคลิกดี นั่งแล้วหล่อสวยรวยเสน่ห์ วัสดุแข็งแรงทนทานทำมาจากเหล็กกล้า ขนาดต้นกล้ายังรับประกันเลยอะหนัง PU ลดการสะสมของกลิ่นอับชื้น ล้อของเก้าอี้ตัวนี้เป็นแบบไฟเบอร์ พื้นไม้พื้นกระเบื้องไม่เป็นรอยแน่นอน รับประกัน 2 ปีเต็ม ราคาร้านนี้ถูกที่สุดในประเทศไทย บอกมาว่ามาจากช่องเนครอสจัดส่งฟรีทั่วโลกเลยครับผม สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนเลยนะครับ ผมเนครอสสำหรับโนเอลก็ใกล้เข้ามาเต็มทีแล้วนะครับ ตัวนี้เป็นสาย damage สีแดงที่เป็นได้ทั้ง damage และ support โนเอลเป็นตัวละครซีซั่นที่ 2 ที่น่าสนใจสุดๆ เพราะว่าจอมเวทคนนี้สามารถยืนได้หลาย meta มากๆ กว่าจะลง meta ก็ต้องรอจูเลียสเข้ามาเลยนะครับ และแน่นอนถึงแม้จะตก meta ไปแล้วก็ยังสามารถเล่นได้อยู่ ปรับแต่งทีมให้เข้ากับสถานการณ์ให้ได้มากที่สุด ใน PVP ก็ยังถือว่าน้องโนเอลน่ากลัวอยู่นั่นเองนะครับ damage ที่ทำได้เนี่ยแรงมากๆ ส่วนในเรื่องของการ support ตัวละครของเราจะได้โล่นะครับ โล่ที่โนเอลสร้างได้เป็นแสนเลยนะครับคุณผู้ชม ใช่แล้วฮะ ฟังไม่ผิดเป็นแสนเลยฮะ ถ้าเปรียบดังมีมโออิชิก็คงเป็นล้านเลยล่ะพี่ และที่สำคัญยังมีสะท้อน damage ให้กับทีมอีก เดี๋ยวผมจะมาแนะนำองค์ประกอบทีมคร่าวๆให้กับคุณผู้ชมนะครับ แต่ก่อนไปรับชมนะครับ คนไหนอยากให้กำลังใจก็สามารถกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมได้นะครับ ทุกยอดไลค์ในคลิปวิดีโอนี้จะกลายเป็นค่าขนมในการเติมเกมนี้ของผมนั่นเอง เมื่อพูดถึงการเติมเกมเนี่ย คนไหนสนใจเติมเกมนี้ในเซิร์ฟเวอร์ญี่ปุ่นก็สามารถทักหาผมได้เลยนะครับ แต่สำหรับจอมเวทสายเปย์เซิร์ฟเวอร์ไทยต้องนี่เลย ผมเนคอสขอแนะนำบริการเติมเกม Black Clover M โดยใช้เพียงแค่ AID ของเพจพ่อมด Clever Pay เติมไวเติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง ตอนนี้มีแพ็คโปรโมชั่นเดือดๆไฟลุกคุ้มแบบสุดๆ และไอเทมอื่นๆอีกมากมาย คนไหนสนใจก็สามารถทักแชทเพจหรือแอดไลน์ให้แอดมินบริการได้เลยนะครับ เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้อง Clever Pay สกิลที่ 1 ของโนเอลจะเป็นการโจมตีหมู่ ต้องขออธิบายไว้ก่อนนะครับ โนเอลจะมีทั้งหมดอยู่ 2 โล่นะครับ ได้แก่โล่ธรรมดา กับโล่ของสกิล 2 ที่โนเอลมอบให้กับตัวละครตัวเอง ซึ่งผมขอเรียกในคลิปนี้ว่าเป็นโล่โนเอลนะครับ เมื่อโนเอลมีโล่ damage ที่สร้างได้จะเพิ่มอีก 30%แต่ว่าถ้าโนเอลมีโล่ของโนเอลงงใช่ไหมล่ะฮะ ผมก็งงเหมือนกัน เอาง่ายๆว่าถ้าหากโนเอลใช้สกิล 2 ใส่ตัวเอง damage ของสกิล 1 ที่จะทำได้ก็จะเพิ่มอีก 40%รวมทั้งหมดเป็น 70%เลยนะครับ ซึ่งแรงมากๆครับคุณผู้ชม เรามาดูที่สกิลที่ 2 ครับ สกิลที่ 2 ตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเพิ่มโล่ให้กับตัวละครในทีม โดยค่าของโล่จะอิงตามค่าพลังเวทของตัวละครตัวนี้นะครับ ซึ่งจะเพิ่มโล่ให้กับเพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 2 turn และก็มอบโล่โนเอลให้กับตัวละครที่เลือก 1 ตัว โดยตัวละครที่ได้โล่นี้นะครับจะสามารถสะท้อน damage ด้วยการโจมตีสกิลที่ 1 ได้ ในกรณีที่โดนศัตรูโจมตีมานั่นเองนะครับ และจอมเวททั้งหมดในทีมของเราถ้าโจมตีชนะสี damage ที่สร้างได้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 10%ที่สำคัญถ้าหากตัวละครตัวนี้ใส่การ์ด ถ้าเพื่อนร่วมทีมมีโล่อยู่ ก็จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตอีก 50%ของพลังเวทโนเอลให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะครับ ทีนี้มาดูเรื่องของความสามารถของการ์ดกันบ้างนะครับ เมื่อถูกโจมตีจะมีโอกาส 20%ที่จะได้รับโล่เท่ากับ 5%ของ damage ที่โดนโจมตีเป็นเวลา 2 รอบนั่นเองนะครับ ความสามารถตรงนี้เอาไปใส่กับตัวละครตัวไหนก็ได้นะ เรามาดูที่ skill ต่อมากันบ้างครับ skill ต่อมาจะเป็น skill ultimate โจมตีหมู่นะครับ ในขณะที่ใช้ skill นี้จะเพิ่มพลังเวทอีก 55%เป็นเวลา 2 รอบนั่นเองนะครับ damage ที่ทำได้ของ skill นี้แรงมากๆเลยนะครับ แรงพอๆกับ damage ตัวลิสและก็ไลอาผสานกันเลย ต่อมาเป็น skill ผสานครับ skill ผสานจะเป็นการโจมตีหมู่ ถ้าหากโนเอลมี buff ที่กำลังใช้งานอยู่ damage ที่สร้างได้ก็จะเพิ่มขึ้นอีก 15%นั่นเองครับผม ต่อมาเป็น skill ติดตัว LR ครับ skill นี้จะเพิ่มพลังเวทให้กับตัวโนเอล 12%นั่นเองนะครับ และก็ skill ติดตัว Awake ขั้นที่ 2 นะครับ เมื่อเริ่ม wave จะได้รับโล่เท่ากับ 10%ของพลังชีวิตตัวเองนั่นเองนะครับ เป็นเวลา 2 รอบนะ ก็เรียกง่ายๆว่าเป็นทั้ง damage และก็เป็นทั้ง support ในตัวเดียวกันเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง damage หรือว่า support โนเอลตัวนี้ไปสุดทุกทางเลยนั่นเองนะครับ และจอมเวทโปรไฟล์คนถัดมาครับ ได้แก่วิลเลียมแวนเจสนั่นเองครับผม ซึ่งในส่วนของตัวละครตัวอื่นๆนะครับผมจะไม่ได้ลงลึกนะ ผมจะลงลึกแค่ตัวโนเอลตัวเดียว วิลเลียมผมจะเน้นที่ skill ที่ 2 ครับ ตัวละครวิลเลียมถ้าหากผมจำไม่ผิดเมื่อทำ5ดาวแล้วความเร็วจะสูงที่สุดในเกม ซึ่งเมื่อเรา buff skill 2 ให้กับตัวโนเอล ตัวโนเอลจะมีความเร็วที่มากยิ่งขึ้นทำให้สามารถเปิดก่อนศัตรูได้นั่นเองนะครับ แต่ว่าแอบเสียดายนะ ตัวเนี้ยมันจะ buff ในส่วนของค่าพลังกายภาพนั่นเอง แต่ว่าตรงนี้ไม่ใช่ปัญหาครับ เพราะว่าตัวสุดท้ายขององค์ประกอบในคลิปนี้จะ buff เรื่องพลังเวทให้กับตัวโนเอลอยู่แล้วนั่นเองครับผม จอมเวทโปรไฟล์คนถัดมาครับ ได้แก่ลุงโลตัสอีกแล้วครับคุณผู้ชมทำไมผมถึงเลือกตัวนี้อีกแล้วล่ะ ก็เพราะว่าในส่วนของ skill ultimate ของลุงเนี่ย จะทำให้ตัวละครศัตรูโดน damage แรงขึ้นอีก 50%รวมไปถึงโดนลด speed ด้วยนั่นเองนะครับทำให้ตัวละครของเราสามารถเปิดก่อนได้ และตัวละครสุดท้ายครับ ได้แก่เจ้าวาลทอสนั่นเองครับวาลทอสผมเอามา buff พลังเวทให้กับตัวโนเอลซึ่งความสามารถนั้นจะอยู่ที่ skill ที่ 2 นั่นเองนะครับ เมื่อใช้ skill ที่ 2 เพื่อนร่วมทีมก็จะได้ค่าพลังเวทเพิ่มขึ้น 70%รวมไปถึงอัตราความแม่นยำด้วยนะครับ ซึ่งความแม่นยำตรงนี้จะทำให้ลดค่าการบล็อกของศัตรูได้ damage ที่เราทำได้ก็จะมากยิ่งขึ้นนั่นเองครับผม ซึ่งทีมที่ผมแนะนำให้คุณผู้ชมตอนนี้จะมีการ buff กายภาพจากวิลเลียม และก็การ buff เวทจากวอลทอสสอง buff นี้จะไม่ซ้อนทับกันนะครับ ซึ่งสามารถ buff ให้กับโนเอลได้อย่างดี เพื่อเพิ่มค่าพลังโจมตีได้นั่นเองนะครับ ต่อมาเรามาดูในเรื่องของอุปกรณ์กันบ้างครับ อุปกรณ์ของโนเอลผมแนะนำว่าให้คุณผู้ชมใส่ damage เล็ก 2 damage ใหญ่ 2 และก็ป้องกันใหญ่ 2 ก็ได้นะครับ แต่คนไหนอยากเน้นแรงจริงๆ ป้องกันใหญ่ 2 ไม่จำเป็นนะฮะ ไปเน้นที่ damage critical ใหญ่เลย หรือว่าจะเป็นอัตรา critical ใหญ่ก็ได้ โดยที่แนะนำให้ใส่ก็คือ 2 ชิ้นบนครับ ชิ้นที่ 1 กับชิ้นที่ 2 2 ชิ้นบนอันนี้ทุกเซตอุปกรณ์เลยนั่นเองนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือต้องเน้นที่ค่าพลังเวทเป็นหลักนั่นเองครับผม เพราะว่าโนเอลเวลาเพิ่มโล่จะอิงตามค่าพลังเวทนั่นเองนะครับ คนต่อมาครับวิลเลียมแวนเจสเซตเดิมเลยครับ เจ้าเก่าเจ้าเดิมจะต้องใช้ speed ใหญ่และก็ speed เล็กนั่นเองครับผม ซึ่งเซตนี้ใส่ให้ทั้งเจ้าวอลทอสและก็โลตัสด้วยนะครับ ในส่วนของทีมที่เจออยู่ณขณะนี้ก็คล้ายคลึงกับทีมของผมมากๆ ค่า Combat Power ของผมอยู่ที่ 170,000 ของศัตรูอยู่ที่ 180,000 นะครับ เดี๋ยวเราไปรับชม gameplay พร้อมๆกันเลยนะ เอาละเกมเปิดแล้วนะครับคุณผู้ชม ในส่วนของตัวแรกที่เปิดก็จะต้องเป็นวิลเลียมอยู่แล้วนะครับ วิลเลียมก็ buff skill 2 ให้กับโนเอลไปฮะ เพิ่มค่าพลังโจมตีกายภาพเพิ่มความเร็วนะครับ หลังจากนั้นวาลทอสก็ skill ที่ 2 buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปฮะ เพิ่มค่าพลังเวทความแม่นยำไปนะฮะ แล้วก็เป็นรอบของโนเอลนะครับ โนเอลก็ใช้ skill ที่ 2 ก่อนนะครับ ใช้แบบนี้เลยดูโล่ฮะ โอ้โหโล่อย่างหนานะคุณผู้ชม และก็รอบของตัวโลตัสครับศัตรูไม่มีในส่วนของเจ้ามาสนะครับ ผมสามารถใช้ ultimate ได้นะ เพราะฉะนั้นก็ ultimate ไปเลยละกันนะครับ บึ้มเรียบร้อยฮะ ฝั่งนั้นนี่สะท้อน damage 2ตัวเลยนะครับ แล้วก็ราเดส buff โล่ขึ้นมาครับ ได้อยู่ที่ 17,000นะครับ พอได้อยู่นะ โอเค โนเอลฝั่งนั้น ultimate มาครับน่ารัก โอ้โห เด้งดึง oh my god ultimate ศัตรูมาก่อนครับ เปี้ยงเข้าไปเท่าไหร่ บึ้ม โอ้โห น็อกไป1ตัว ยังนะยัง อุ้ย สวนกลับไป 80,000 เมื่อกี้นี้แรงมากครับ ยามิฮะ ที่มันยามิสุเคโร่ของแท้ฮะ รุ่นของแท้ มี limited ไหมจ๊ะ ตีใส่ใคร โอ้โห น่าจะโดนวาลทอสไปฮะ น็อกเป็นที่เรียบร้อยแล้ววาลทอสผม แล้วก็เวทควันของศัตรูมาครับ ปึ้มไปได้อยู่นะ สวนกลับไป 88,000 โอ้โห นี่ยังไม่ได้ตีเลยนะ พอได้อยู่แหละ skill ประสานวิลเลียมกับน้องโนเอลไปฮะ เกือบแตกแล้วนะฮะ skill หนึ่งของตัวโลตัสสวนกลับไปครับ เอ้ย ตายไปหนึ่งครับโนเอลด้องแล้วนะครับ ยามิ skill 2ปาดมาโดนสวนกลับไปแน่นอน แล้วก็เรียบร้อยฮะ ลงไปนอนครับผม ราเดสฝั่งนั้น skill 2มาก็โดนโนเอลสวนกลับแน่นอนครับ แบบนี้ก็นอนลงไปอีกหนึ่งคนแล้วนะฮะ และก็เป็นรอบของวิลเลียมผมแล้วนะครับ วิลเลียมผมจะใช้ skill 2 buff ให้กับโนเอลไปฮะ นี่โนเอลยังไม่ได้ใช้ ultimate เลยนะเฟ้ย งั้นขอ ultimate ปิดท้ายหน่อยแล้วกันครับ โอมเพียงมะเร็งกึงกึก บึ้มบ้าม oh my god ใจละลาย ซีซั่นที่ 2ทำไมช่างว้าวขนาดนี้เปี้ยงไหมฮะโอ้โห ได้ 18,000เอาเบาจังเลยอะและก็ใช้ skill 2 ของตัวโลตัสจบเกมไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูอีกหนึ่งตี้ที่ตึงกว่าเดิมหน่อยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตี้นี้ค่า Combat Power เขาอยู่ที่ 200,000 เลยนะ เอาล่ะเกมเปิดมาแล้วนะครับ วิลเลียมของผมเปิดก่อนแน่นอน ดึงความเร็วให้กับโนเอลครับ ใส่ buff ไป เพิ่มความเร็วเพิ่ม damage กายภาพครับ แล้วก็เจ้าตัววอลทอสครับ skill 2 กดใส่โนเอลไปฮะ buff พลังเวทขึ้นมา โอเค รอบนี้โนเอลเปิดก่อนอีกแล้วนะครับ ไม่รู้ว่าทำไมโนเอลเปิดก่อนนะ น่าจะเป็นเพราะไอ้เจ้า buff ของวิลเลียมนี่แหละ คนไหนไม่ใช้วิลเลียมก็ใช้ตัวอื่นได้นะครับ combo damage skill ของเรามันจะได้เป๊ะนั่นเองครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยโลตัสจะต้องเปิดก่อนโนเอลนะครับ แต่ว่าการทำแบบนี้ก็ดีเช่นเดียวกัน ทีมของเราจะได้รับประกันแน่นอนว่าโนเอลจะสามารถเปิดก่อนศัตรูได้นั่นเองนะครับ แน่นอนว่ารอบนี้ผมจะ buff skill 2ให้กับตัวโนเอลเหมือนเดิมเลย สังเกตดูโล่ครับโล่เยอะมากๆเลยนะ แล้วก็มาเป็นรอบของเจ้าตัวโลตัสครับ รอบของโลตัสรอบนี้ผมจะใช้ที่ skill ultimate ก่อนเลยนะครับ บึ้มเท่าไหร่ 23,000 ครับ ติด debuff ไป อุ้ยโดนสวนกลับมาก็แรงอยู่นะฮะ รุ่นพี่กอสก็ buff มาให้กับเพื่อนร่วมทีมครับ ไม่เป็นไร โนเอลฝั่งนั้น ultimate สวนมาแล้วฮะ บึ้มบั้มเท่าไหร่ ยังยืนอยู่ได้นะครับ โนเอลเราสวนกลับไป 77,000 ครับ แอสตา ultimate มา โดนที่เจ้าตัววิลเลียมครับแต่ว่ายืนได้อยู่ โอเคสับซ้ำมาฮะสับซ้ำใส่วอลทอสครับวอลทอสเกือบบินแล้ว ไม่เป็นไรครับแล้วก็ในส่วนของตัวมิโมซาของตัวละครศัตรูเนี่ยเปิด skill ultimate มา heal เลือดให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็มาเป็นรอบของโนเอลผมแล้วนะสังเกตตัวละครศัตรูก่อนนะครับว่ามี debuff ติดอยู่ไหมนะก็มีทุกตัวนะครับยกเว้นเจ้าตัวแอสตานะเพราะว่าแอสตาเขาได้ turn พิเศษไปเมื่อกี้นี้ทำให้รอบของ debuff ที่เราสร้างได้เนี่ยหมดแล้วนะครับแต่ว่าไม่เป็นไรโนเอลผมจะใช้ ultimate สวนไปเลยแล้วกันนะครับมาดูว่า damage ที่ทำได้เนี่ยจะประมาณเท่าไหร่นะโอมเพียงได้ 97,000 ครับโอเคก็พอได้อยู่นะอาจจะไม่แรงมากครับเพราะว่าความต่างของ Combat Power ค่อนข้างเยอะเลยนะครับ skill ประสานของวิลเลียมไปเหมือนเดิมเลย มาเป็นรอบของวาลทอสก็ ultimate สวนไปเลยครับผม ultimate buff ค่า stamina ให้กับเพื่อนร่วมทีมนะครับแล้วก็มาเป็นรอบของโลตัสครับโลตัสก็ skill ที่ 1 สวนไปฮะนี่ฮะลด speed ไปแอสตามาสับใส่ตัวโนเอลครับโนเอลก็สวนไปสิครับแบบนี้แล้วก็เป็นรอบโนเอลของฝั่งตรงข้ามครับโนเอลฝั่งตรงข้ามเนี่ยใช้ skill เพิ่มโล่มานะและกลับมาเป็นรอบของวาลทอสครับวาลทอสก็โจมตีไปมั่วๆเลยแล้วกันนะครับไม่มีอะไรมากนะวิลเลียมผมมาแล้วนะครับ skill 2 buff ให้กับโนเอลเช่นเดิมเลยนะครับ และก็โนเอลใช้ skill 2 buff ให้กับเพื่อนร่วมทีมไปนี่ฮะเพิ่มโล่มาครับรอบนี้ 48,000 นะมาเป็นรอบของโลตัสครับโลตัส skill 2ใส่โนเอลไปเลยละกันแต่ว่าโดนสวนมานะฮะไม่เป็นไรพอได้อยู่แหละแล้วก็ skill 1โนเอลสวนไปฮะตีไปตีกลับครับฝั่งนั้นก็ตีมาเช่นเดียวกันนะครับผมแอสตาสับวอลทอสผมลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพอได้อยู่ครับคุณผู้ชมแต่ว่าตอนนี้เป็นรอบของวิลเลียมนะครับวิลเลียมไม่มี skill ใช้งานผมเอา skill 1ของวิลเลียมแปะใส่มิโมซาฝั่งนั้นหน่อยแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่มี skill เล่นเนาะแล้วก็โดนโนเอลตีมานะครับโอเคเป็นรอบของโลตัสผมละโลตัส skill 2ใส่โนเอลเช่นเดิมเลยครับแปะเข้าไปแปะ debuff นี้ฮะทำให้ศัตรูโดน damage แบบ critical นั่นเองครับผม skill 2มิโมซา heal มาครับโอ้โหค่อนข้างแรงเลยโดนรุ่นพี่ก๊อตโจมตีใส่โนเอลก็เกือบตายนะเนี่ย โอเคยังยืนได้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นโนเอลผมจะใช้ที่ skill 1นะครับและโนเอลศัตรูก็ลงไปนอนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็มาเป็นรอบของตัวละครวิลเลียมผมก็จะใช้ skill 2 buff ให้กับโนเอลอีกหนึ่งครั้งเลยนะครับ และก็กลับมาเป็นรอบของโนเอลเป็นยังไงครับคุณผู้ชม combo นี้ความเร็วของโนเอลกลับมาน็อกรอบอีกแล้วนะฮะแน่นอนว่าผมจะใช้ในส่วนของ skill 1โจมตีนะเพราะว่าตัวละครของศัตรูตอนนี้มีเจ้าตัวแอสตาที่ HP เหลือน้อยนะครับผมโจมตีไปเลยละกันโอเคพอฆ่าได้นะฮะแต่ว่าถ้าหากเป็นไปได้ผมแนะนำว่าเพิ่มโล่น่าจะโอเคกว่านะรอบของโลตัสผมก็ ultimate สวนไปเลยนะครับนี่ฮะประมาณนี้เลยค่อนข้างตึงนะตีนี้วิลเลียมผมก็ skill ผสานโจมตีไปนะครับประมาณนี้เลยนะคุณผู้ชม และก็เป็นรอบของโนเอลครับปิดท้ายด้วย ultimate แบบสวยๆเลยแล้วกันฮะโอมเพียงมาลงกงก้าฮะโอ้โหน่ารักบึ้มพัมเด้งดึงเด้งดึงนี่ฮะอะไรเด้งหมายถึงน้ำฮะนี่ฮะตีไป เรียบร้อยฮะโดนไป130,000เมื่อกี้นี้ ซึ่งก็สามารถจบเกมได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ถือว่าตึงนะ ค่อนข้างตึงเลยที่สำคัญ Combat Power ผมน้อยกว่าด้วยนะ นี่ก็คือข้อดีของการจัด combo ทีมที่ถูกต้องนั่นเองครับ แต่ว่าการจัด combo ของทีมเนี่ยไม่มีถูกต้อง 100%อยู่แล้วนะครับ สามารถปรับเปลี่ยนตามสถานการณ์ที่คุณผู้ชมเจออยู่ณขณะนั้นได้นั่นเองครับผม เอาเป็นว่าคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะลงคอนเทนต์แก้ทางโนเอลให้ละกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้เล่นเกมให้สนุกและอย่าลืมพักผ่อนให้เพียงพอ เจอกันใหม่คลิปหน้า bye bye ครับผม